สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับภูมิใจในช่อง Jai Life Channel วันนี้ก็จะเล่นครัวเถื่อนกันนะคะ Cooking Mama อืมเลือดสาดเลยนะคะ ไม่น่าเล่นนะคะ โอ้ Let's cook อะไร ให้ให้นั่นเหรอกำจัดคน คือเดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไงเนี่ย อ๋อ กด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  Continue เว้ย ไม่เป็นไรมากเป็นไร เว้ย เว้ย ฮึด ฮะ ฉันทำแย่มากเลย เล่นยากอะ ฮะ อะไรคอมพีท ฉันเกลียดเกมนี้ที่สุด อะไรอะ เอาอะไร ฮึด ฮึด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  ฮึด ฮึด ฮึดฮึด ฮึด ฮะ sorry นะ แย่ที่สุดเลย ฉันเล่นเกมแบบ พันนี้ไม่เป็นเท่าไหร่ ฮึด ฮึด ฮึดฮึดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว ฉัน เล่นเกมพันนี้ไม่เป็นเท่าไหร่ ฮึด ไอ้ Cooking Mama นี่ก็โคตรโหด ไม่เป็นไร เอาไอ้นี่ยัด เลย ฉันเล่นไม่เป็นก็อย่าว่ากันนะ ฉันจะเริ่มใหม่เลย รีดู สตาร์ท ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด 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 ไม่เป็นไร โอ้ ให้ต่อ แย่ที่สุดเลยเด็กคนนี้ หาให้หั่นแค่นี้เหรอ ดิเจเจมแม่แม่ Cook the turkey ฮึด อ๊บ ทำได้ดีไหม Too nice นิดหน่อยมั้ง แหวะมันน่ากินซะที่ไหนอะ เดี๋ยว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  ฮะ หาให้หั่น อีกเหรอ นี่จะทำอะไรนักหนาเนี่ย ฮึด ฮึด เกมนี้คุณคุณตอนอายุประมาณสามหรือสี่ขวบนี่แหละ <laughs> สามถึงสี่ขวบเล่นเกมนี้ไปได้ ฮึด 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 ไม่ต่อฮึด ฮึด เกมนี้มัน control ยากมากเลยอะ Too nice นิดหน่อย มันไม่น่าทำหน้าอย่างนั้นเลยอะ เอา ชิ้นส่วนออกแหวะ แหวะ แหวะ ฮะ หา เนี่ยนะอาหารที่มันอยากจะให้ทำ แย่ที่สุดเลย เอ่อ อะไรเนี่ย Go with power by tofu <laughs> Mama love animal นี่ตกลงมันคิวหรือว่า love เนี่ย บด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 ขยี้ให้หมด นี่มันเต้าหู้ใช่ไหมเนี่ย บดขยี้ให้หมด ฮะ Not bad อืมขอบคุณมากเลยนะ Chef the tofu turkey แล้วมัน turkey ยังไงอ่ะ มันบอกว่า tofu แล้วอ่ะ ชึด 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 ชึบ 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 ฮะ อู้ ฮะให้นั่นเหรอ จุด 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 ตืด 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 Don't Give up เวฟอีกแล้ว จุด Not bad นี่มันต้องทำอะไรอีกแน่เลย อย่างเช่นหัวไชเท้า ฉันจะทำเป็น wallpaper Because of you, Mama loves animal. ฮะ อะไรของมัน Now that scene just how gross it is to kill and <laughs> อันนี้น่ารักมากเลย ให้กินผัก โหบ้ามากเลยอ่ะ เออ <laughs> เกมนี้ไม่ควรเล่น แค่นี้.